เอาเลยโอ้โห นั่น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 น่ะ เออเอาเอาเอาแบบดิ่งพสุธาน่ะ เอาแบบดิ่งพสุธาหัวเทียมหัวเทียม เออนั่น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 โอ้โหแล้ว เอาบินหงายท้องบินหงายท้อง โอ้ โอ้ ดูไม่ทันเลยบินไวจัด นั่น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 โอ้ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โหตายแล้ว เก่งกันจังเลย อันนี้พ่อกับแม่นะเนี่ยบินเนี่ย ลูกไปนอนไปแล้ว ลูกไปนอนแล้ว อ้าวบินมาเกาะกิ่งไผ่ เออ นั่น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  เออ นั่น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 โอ้ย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  เออ บินหัวทิพย์นั่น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  อ้าวลูกมาลูกมาอีกโอ้ย นั่น เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย โอ้อ้าวนั่นนั่นนั่นอ้าวใครจะบินสวยประกันเอา โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันหลายตัวจัดถ่ายไม่ทัน โอ้ย เออเอาบินข้ามหัวพ่อพ่อจะถ่ายไงทันแล้วนะ โอ้ยพอแล้วพอแล้ว ไม่เอาแล้ว พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว เอาอีกทีครับอีกที นั่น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  โอ้ยว่าไงวะ โอ้ย บินช้าๆพ่อถ่ายไม่ทัน หนูบินไวอ่ะ โอ้ นั่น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 โอ้ยจะให้ถ่ายชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายวิดีโอชอบถ่ายวิดีโอนกอะไรวะ ชอบถ่ายวิดีโอ นั่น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  นกชอบถ่ายวิดีโอ นั่น โอ้ยเต็มฟ้าเลยไม่รู้จะถ่ายทางไหน ไม่รู้จะถ่ายทางไหนแล้วเนี่ย พอแล้วพอพอพอ ไม่ดูแล้ว